สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้เวฟ 110 สตาร์ทมือมาให้พี่น้องชมหนึ่งคันนะครับ พอดีผ่านมาก็เลยแวะมาถ่ายทำที่นี่ให้พี่น้องเลยนะครับ นู่นนะครับ เวฟ 110 ไอ สตาร์ทมือ เครื่องดี ภาษี 69 เอกสารเล่ม ชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง วันนี้ออกมาส่งรถพี่น้องจังหวัด อำเภอปราสาทนะครับ น่าจะขึ้นจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ มันก็ไกลจากบ้านอยู่นะครับ มาส่งรถ RC 80 พี่น้องอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เก็บเงินหน้าบ้านนะครับ รถถึงจึงจ่ายเงินนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องทางอำเภอปราสาทที่วางใจใช้บริการนะครับ และทีนี้ขากลับก็เลยเข้ามาในหมู่บ้าน ซอกซอกไส้ ซอกส้นส้นไส้ ซอกเข้ามาพี่น้อง ก็เลยมาพ้อเวฟ 110 ไอคันหนึ่ง ก็เลยได้เวฟ 110 ไอมาฝากพี่น้องนำนะครับ เป็นรถบ้าน รถสวย รถดี รถเดิม ภาษี 69 เอกสารเล่ม ชุดโอนครบ ราคาเบาๆนำนะครับ ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าอ่างลำพองนะครับ อยู่อำเภอ น่าจะเป็นศีขรภูมินะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆพี่น้อง ผมสิผ่านไปทางพู้นครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ผมเห็นแล้ว อู้ย พู้นกว้างใหญ่ไพศาลสุดสายหูสายตาเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายฝากพี่ต้อนน้องนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดหยังอยู่นะครับ เฮ็ดฝายเฮ็ดหยังนี่นะครับ กำลังก่อสร้าง ยิ่งใหญ่อลังการแฮงนะครับ พู้นทางพู้นเมืองศีขอครับ พู้นครับ ผมซูมบ่เป็น ผมย้านมันผิดพลาด ก็เลยบ่กล้าซูมนะครับ พี่น้อง พู้นละนะครับ พู้นป้ายมันจะเขียนว่าอ่างลำพองนะครับ เฮาแล่นรถสายใต้นะครับ มาทางใต้นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรถกันครับบาดนี้ หลังจากมาชมธรรมชาติแล้วนะครับ พี่น้องอยู่ทางนี้ก็ โอ้ย อาหารการกินคือสิบ่อึดนะครับ ดินดำน้ำชุ่ม แถวข้างล่างเพิ่นก็เฮ็ดนาปังพี่น้องไปหมดทางพุ้นนะครับ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดซุคนดอกนะครับ บางคนก็เฮ็ด บางคนก็บ่เฮ็ดนะครับ ผมจอดรถไว้หั่นนะครับ พี่น้อง ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้คิดว่ามีรถเข้าใหม่ก็ถ้าแม่นรายละเอียดบ่เต็มที่ก็ขออภัยเด้อครับ พี่น้องเด้อ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ พี่น้อง มันก็สิรีวิวให้พี่ให้น้องได้บ่เต็มที่นะครับ มื้ออื่นหรือมื้อใหม่วันหน้าก็จั่งค่อยสิมาเพิ่มเติม เสริมต่อ เพิ่มเติมเสริมแต่งให้พี่ให้น้องนะครับ ถ้าหากว่า <laughs> บ่ถืกใจผู้ใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ขี่รถแต่เช้าจนค่อยค่ำแลงเลยครับพี่น้อง มาส่งรถเพิ่น ตอนนี้ก็ขากลับนะครับ นี่นะครับ เวฟ 110i นะครับ รถเดิมๆ บ้านๆ นะครับ รถงามอยู่เด้ครับพี่น้อง ล้อเดิม ซี่ลวดเดิมนะครับ คอเดิมนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ เข็มไมล์ก็ขึ้นนะครับ ซี่ลวด ล้อหน้า ดิสเบรกหน้าหลัง ใช้งานได้ครบหมดนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ ภาษี 69 นะครับ มันอยู่ใต้เบาะนี่ ป้าย พ.ร.บ. มันผมบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ทางไหนดีวะ นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เดิมๆ นะครับ โอ้ย ลืมให้เบิ่งเครื่อง เอ้า เครื่องแห้งๆ เลยนะครับพี่น้อง เครื่องแห้งๆ เครื่องเดิมๆ เลยนะครับ เครื่องเดิมๆ เครื่องสวยๆ เครื่องใสๆ เลยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ครับ ใช้งานยาวๆ เลยพี่น้อง รถบ้าน รถดี รถเดิมนะครับ น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ เข็มไมล์ไฟเลี้ยวแตร ใช้งานได้ครบหมดนะครับพี่น้อง ครับ ภาษีก็ 69 นะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ใช้งานได้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปก่อนเด้อบ่าด อุ้ย ตะเว็นงามขนาดพี่น้อง <laughs> ทิวทัศน์งามแฮง เดี๋ยวผมมาแจ้งแจงรายละเอียดอีกเทื่อนะครับพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง รถเวฟ 110 ไอ สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้า คันสีน้ำเงินนี่นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ ราคา 21,500 นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ เปิดท้ายขายเลยนะครับผม ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ใช้งานยาวๆ เลยนะครับ ระบบต่างๆ ใช้งานได้หมด ชุดสีแท้ติดรถ เครื่องเดิม กรองเดิม หัวฉีดเดิมๆ เบาะล็อกได้อยู่ เบาะบ่หักนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่ใช้งานได้ครบนะครับ ไปก็เติมน้ำมันขี่อย่างเดียว ใช้งานยาวๆ เลยนะครับ คันถ้าผู้ใดสิให้โอนให้ก็ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีรถอีหยังสิแลกสิเปลี่ยนสิแลกสิเทิร์นจั่งซี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อีสานบ้านเฮามีแต่พี่แต่น้อง มีแต่คนกันเองนะครับ มีหยังก็เว้ากันได้ คุยกันง่ายนะครับผม ติดต่อสอบถามมานะครับ มีรถอีหยังก็เสนอมาได้นะครับ แต่กี้เฮาบ่ทันเฒ่าทันแก่ เฮาก็ไปคล่องมาคล่องนะครับ ขี่รถจั่งใดก็ได้ บัดนี้เฒ่ามาแล้วเนี่ย เหี่ยวหนังยาน หูตาเสียบ่คือยังน้อยเด้อครับ ไปไสมาไสก็ยาก มันบ่คือแต่เฮายังหนุ่มยังน้อยนะครับ แต่กี้เคยขี่รถสตาร์ทเท้าจั่งซี้ เดี๋ยวนี้บางเทื่อมันก็ยากนะครับ ฉะนั้นผู้ใดมีรถอีหยังสิแลก สิเปลี่ยน สิเทิร์น ก็บ่ต้องเกรงอกเกรงใจเด้อครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 061 281 2594 นะครับ ช่างปัญญาพาทำนะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง กทม. ภาคใต้ภาคเหนือ มีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าเฮือนนะครับ แถวอีสานบ้านเฮานะครับ ช่างปัญญาไปส่งเองนะครับ ไปส่งหมดล่ะครับพี่น้อง บ้านเล็กเมืองใหญ่ ถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดาร บ้านลึกลับนะครับ ในห้วยในภูในเขาไปหมดพี่น้อง ส่งฮอดบ้านฮอดหม่องฮอดบ่อน บ่มีมัดจำพี่น้อง แค่พี่น้องมัดจอง มัดใจ ก็บ่ต้องมัดจำ รถถึงจึงจ่ายที่หน้าบ้านเลยนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้นะครับ ที่ 061 281 2594 นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้โยธิกาบั้นบาคานไว้สาก่อนเด้พี่น้อง ตอนหน้าพุ้นสิยังกว้างกว่าหลัง มันมืดมันค่ำแล้วก็สิได้อำลาพี่อำลาน้องไปแล้วเด้อครับ มื้อนี้ไปพร้อมบรรยากาศที่สวยสดงดงาม สวยใสสดนะครับ พู้นกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เมืองไอ้ ศีขรภูมิครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนที่อุดหนุนทางช่องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ สำบายดี สำบายดี อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี สู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งรถ RC นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ มาจากอำเภอกัน <coughs> ทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ผ่านมากันทรารมย์ ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษ ก็ผ่านมาสุรินทร์ แล้วก็ผ่านมาอำเภอปราสาทนะครับ จักโค้งใดงอใดล่ะพี่น้อง <laughs> เจ้าสิว่าฮอดบ้านเพิ่นนะครับ อยู่นี่เพิ่นบ้านปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์หรือบุรีรัมย์นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดคุณลูกค้าแล้วนะ RC มาฮอดบ้าน บ่ได้มีมัดจำนะพี่น้อง ส่งให้ลูกค้าฮอดบ้าน ฮอดหม่อง ฮอดบ่อน บ่ได้มีมัดจำ มีมัดจองกับมัดใจ ก็ส่งฮอดบ้านฮอดซองเพิ่นเลยนะครับ นี่คือบ้านปราสาทนะครับ เพิ่นน่าจะเฮ็ดนา นาปังละมั้งครับ นี่ครับ บ้านปราสาทเฮาครับ บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์เด้ครับ ดินดำน้ำซุ่ม ปลากุมบ่อนคือแข่กล้วยหาง ปลานางบ่อนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องปานฆ้องหน่วยตีพู้นล่ะครับ อุดมสมบูรณ์แฮงบ้านเพิ่นครับ นกอิหยังตัวเขียวๆดำๆบักหลายครับ ตอนผมมา มันอยู่แถวนั้นนะครับ แต่ตอนนี้มันบินหนีแล้วนะ พู้นพู้นพู้นครับ มันเป็นหมู่อยู่พู้น พี่น้องเห็นบ่พู้นครับ แบบหลายเลย ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวโล 2 โลพู้นล่ะคือครับ บ้านปราสาท บ้านปราสาทนะครับพี่น้อง เอาเป็นอันว่าการทำงานของเฮาก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง มาส่งรถ เก็บเงินปลายทาง ถ้าผมไปส่งเองนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่แถวอีสานบ้านเฮา ผมจะไปส่งเอง บ่ต้องมีมัดจำ บ่ได้เก็บมัดจำนะครับ มีแต่มัดจองกับมัดใจก็ออกไปส่งเลยนะครับ แต่ว่าคันถ้าไกลๆ นะครับ อย่างเช่นภาคใต้ภาคเหนือ ผมบ่ได้ไปส่งเองนะครับ ก็สิมีรถตู้ทึบเพิ่นไปส่งนะครับ เหมือนที่ผมถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะครับพี่น้อง ตัวนั้นก็สิมี บ่ใช่เชิงคำว่ามัดจำหรอกนะครับพี่น้อง ใช้ประมาณว่าไอ้ค่ารถเพิ่นนะครับ ค่ารถเพิ่นเก็บก่อนนะครับพี่น้อง ก็จั่งได้ไปส่งนะครับ แต่ว่าค่าขนส่งนั่นเก็บก่อนนะครับ แต่ว่าค่ารถนั่นเก็บปลายทางนะครับพี่น้อง มันมีรถคันหนึ่งมานะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเพิ่นโอนเงินค่ารถให้อยู่นะครับ ส่งฮอดบ้าน ฮอดหม่องฮอดบ่อน ก็จ่ายเงินหน้าบ้านหน้าเฮือนเลยนะครับพี่น้อง สบายใจได้นะครับ ร้านช่างปัญญาพาทำ ซื้อจริงขายจริง ส่งจริงนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ RC 80 นะครับ คันนี้ก็ปิดการขายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่วางใจใช้บริการครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอันอื่นก็สิต่อให้เบิ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่วางใจใช้บริการครับผม สวัสดีครับ